สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้เป็น ลำโพง Stockwell นะครับ stockwell 2 นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือมีอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ แต่อันเนี้ยลูกค้าเคยซ่อมไปเอาไปซ่อมที่อื่นมาละนะครับ มีรอยแบบมีจุดที่เปลี่ยนตูดชาร์จมานะครับ จุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับ ทีเนี้ยผมมาลองวัดไฟดูนะครับ ลองจับ supply ดูนะครับ ก็คือตัวเนี้ย คือร้อนที่ตัว power นะครับ power ตัวนี้นะครับ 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 ตัวดำๆตรงกลางนี้นะครับ ตัวนี้เป็นภาคขยายนะครับ ก็คือ ทำหน้าที่ขยายสัญญาณเสียงนะครับ เพื่อจะไปลำโพงนะครับ เหมือนเป็นตัวแอมป์นะครับ เป็นตัวแอมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีอาการร้อนนะครับ ร้อนร้อนมากเลยนะครับ แล้วกินกระแสสูงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง ถ้าที่สิ่งที่ผมคิดไม่ผิดนะครับ ก็คือ step แรกนะครับ ผมจะลอง ยกเอาตัวนี้นะครับ ตัว power ตัวนี้ออกนะครับ พอยกออกปุ๊บ ลำโพง Marshall ตัวนี้ Stockwell ตัวนี้ต้องเปิดติดนะครับกรณีถ้าเครื่องยังใช้งานได้อยู่นะครับ คือลำโพง Stockwell ตัวนี้ต้องเปิดติดและ จะไม่มีเสียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นตามนี้ผมก็จะไปสั่งตัว IC ภาคขยายตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ มาลองดูนะครับว่าตัวนี้มีอาการร้อนและกินกระแสสูงมากนะครับ ตอนนี้เราก็จะลอง นะครับ เนี่ยตัว Stockwell นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองยกเอา IC ตัวนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวไปลองเปิดดู ถ้าเปิดได้ เราก็จะไปต่อนะครับ แต่ถ้ายังเปิดไม่ได้ แสดงว่ามันมีอาการช็อตไปหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ปัญหาที่เราจะต้องซ่อมกรณีถ้ามันซ่อมได้ก็มีแก้ที่ตูดชาร์จที่มีรอยเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็มี เปลี่ยน IC ภาคขยายนะครับ ถ้าจบ2ตัวนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนมากก็ ใช้ hot air นะครับ ยกออกนะครับ hot air นะครับ hot air ยกออก ลายปลั๊กไว้ข้างๆนะครับ อันนี้ต้องเปิดพัดลมนิดนึงนะครับ ดูดควัน นี่นะครับ เป็น IC ตัวนี้เป็น IC ภาคขยายนะครับ ตัวนี้เรายกออกแล้วนะครับ ตัวที่ช็อต ยกออกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเนี่ยครับมันจะมีรอยบวมๆมีรอยมีหลังเห็นไหมถ้าดูดีๆนะครับ มันจะมีรอยหลังตุงๆด้วยนะ เนี่ยครับ มันช็อตไหมนะครับ แต่สาเหตุผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า มีการไปซ่อมที่ร้านแถวบ้านมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะส่งมาให้ผมนะครับ ก็อาจจะมันเป็นอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปหาช่างนะครับ แต่ช่างเอาเปลี่ยนตู้ชาร์จนะครับ หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ แต่มาถึงจุดที่ผมนะตอนนี้ก็คือภาคขยายช็อตนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมลองยกภาคขยายดูนะครับ ถ้าเปิดติด มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เดี๋ยวไปหา power มาใส่ก็ใช้งานได้กับปกติเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวผมลอง ใส่ปลั๊กก่อน ก็คือถ้าที่ผมสันนิษฐานไว้ถูกต้องนะครับ ก็คือ ต้องเปิดได้ แต่ว่าจะไม่มีเสียงนะ เพราะว่าเราเอานั้นออกไง เพราะว่าเราเอาIC ภาคขยายสัญญาณเสียงออกแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีเสียง แต่จะเปิดใช้งานได้ เปิดมีไฟวิ่งอะไรวิ่งชาร์จแบตได้อะไรได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่จะไม่มีเสียง จากนั้นเราก็จะไปหา IC ภาคขยายมาใส่ มันก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นตามที่ผมคิดไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่มีภาคขยายจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกัน ถ้าเปิดติดมันจะต้องมีไฟ นี่ไงครับเพื่อนๆ นี่ไง นะครับ คือเปิดติดนะครับ ตอนนี้โอเคนะครับ สรุปคือตัวนี้เดี๋ยวหา Amplify มาเปลี่ยนเนี่ย ไฟบลูทูธกระพริบปิ๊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 บนะครับ นี่นะครับ โอเค เราไปหา IC ภาคขยายตัวเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะครับ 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 เบอร์MA 1207P นะครับ 12070P นะครับ ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนก็จะกลับมาใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลำโพง Marshall Stockwell นะครับ 2 นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ สรุปก็คือIC ภาคขยายช็อตนะครับโอเค แต่จริงๆตัวนี้จบไปแหละ ถ้าเปลี่ยนก็คือจบเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ โอเคครับ สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ